เกิดอะไรขึ้น กานต์โพสต์ขอโทษ ลั่นอย่าทำร้าย เป็นแค่คนที่รักเธอ แห่เมนต์ถาม เกิดอะไรขึ้นกันแน่ กานต์โพสต์ภาพเศร้าแบบรัวๆ ลั่นอย่าทำร้าย ขอโทษ ไม่เคยทำให้สบายใจอย่างใครเขา ยันเป็นแค่คนที่รักเธอ ทำแฟนๆเป็นห่วงกันใหญ่ ทำเอาหลายคนตกใจกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ กานต์ วิภากร ภรรยาสาวของร็อกเกอร์ชื่อดัง เสก โลโซ เพราะเมื่อวานนี้ 12 พฤษภาคม 64 เจ้าตัวโพสต์ภาพน้ำตาอาบแก้ม พร้อมแคปชั่นว่า รอเธอหวนคืน แค่นี้คงเข้าใจ และแชร์เนื้อเพลงเศร้าๆ ท่ามกลางความบรรดาแฟนคลับเข้ามาสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น รวมถึงให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดสาวกานต์โพสต์ภาพของตนเอง คล้ายกับคนที่เพิ่งร้องไห้มา พร้อมกับข้อความสั้นๆว่า อย่าทำร้ายกัน รวมถึงโพสต์ภาพใบหน้าที่กำลังเศร้า และแคปชั่นว่า ขอโทษที่ไม่เคยดี ขอโทษที่ไม่เคยจะทำให้เธอสบายอย่างใครๆที่เขาทำได้ ขอโทษที่ไม่พิเศษ ยังเป็นแค่คนคนเดียวที่รักเธอ ผิดที่ฉันนั้นดูแลเธอไม่ได้ ขอโทษด้านแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก อย่างเกิดอะไรขึ้น สู้ๆนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปครับ สู้ๆ และเป็นไร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด